ลองแล้วเราคนหนึ่งยาไอซ์จะมาครับ
เอาของเราที่สองคนอ่ะ
ครับ
อืม อันไหนที่ไหนนะของเราเราไหนบ้าง
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
พวกนี้เสพ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด
ยายากี่เม็ด
แปด
ยากี่เม็ด
เก้าสิบสิบเอ็ด
ไอไอสิบ
ไอสิบเอ็ดถุง
สิบเอ็ดถุงยาบ้า
ยา ห้าถุงสิบห้ากี่เม็ด
นัด
เอาคนไหนมือเปล่าเอาไม่เป็นไร
ฝึกฝึกกันเอง
คนไหนมือเปล่าเป็นนี่เป็นลูกน้องไม่เป็นไร
ครับน้องครับผม
นักศึกษาเปล่าเรียนที่ไหนอ่ะไม่ต้องบอกนักศึกษาก็ได้ อันนี้ตัวอะไร
เป่าครับ
เป่าเป่าคือเป่าตัวนี้ป่ะ
ครับ ปีสี่ครับปีห้าบอกไปดิ
เออ เฮ้ยหมอบูเขา
เรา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 ไปเราไปขาย
ปีสี่ครับ
เพราะยังไม่ไม่เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้เสพขยายผลมา
รู้ว่าเก็บยาเสพติดและขายยากันที่นี่ประจำมันก็เลย
อ๋อเลยเข้ามา
เข้ามาจับ แต่ค้นจับกลุ่ม เลี้ยวซ้ายเหรอ นอนง่ายในห้องนอนใช่ไหม
นัดห้องนอนเนาะ
นั่ง
ยายเหลือเยอะไหมนะในห้องอ่ะคุยกันตรง
ต่อหน้านะนี่เท่าไหร่
เอาลูกปืน
แล้วก็
น้อง
ลูกปืน
แล้วลูกปืน เอ็ม สิบหกเอามาจากไหน
นี่ลูกปืน
ผมจำไม่ได้ครับนานๆแล้วครับ
เอา นี่ก็ยาไอ อีกสองยาไอประมาณสามถุงครับอีกสามถุง อยู่บนห้องนอนของ นัดเหรอนี่ห้องนอนเรานะนอนกับใครเนี่ย
นอนคนเดียวครับผม
นอนคนเดียว เอาแล้วแฟนนานๆมาทีครับ ลูกปืน เอส สิบหก ก็มี สามแปดก็มีเก้าก็มี
ไอ้
ครับโอเคครับ
เนี่ยถุงแบ่ง
ถุงแบ่งพระนะ
เดี๋ยวไหนไหนไหน
ถ่ายยังอ่ะ
เขาถ่ายหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไปถ่าย
มันต้องมีปืนนะเอาชี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นักข่าวก็ถ่ายก่อนบุรีบุรี
เฮ้ย เอา บุหรี่ไม่ต้องดูดหายใจไม่ออก
เต้ถ่ายเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักข่าวถ่ายก่อน
คือพูดง่ายๆมันมันฝังมาทั้ง
เป็นนี่เป็นลูกน้องไม่เป็นไร
ครับน้องครับผม
นักศึกษาเปล่าเรียนที่ไหนอ่ะไม่ต้องบอกนักศึกษากัน
นัด
คนไหนมือเปล่าเอาไม่เป็นไร
ฝึกฝึกกันเอง
คนไหนมือเปล่า